สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพอจะมาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆนะคะ มาใหม่ไฟแรงมากๆนะคะ กับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Threads นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะคะก็เป็นแอปพลิเคชันใหม่นะคะจากตัว Facebook นั่นเองค่ะ โดยลักษณะการเล่นนะคะ ก็จะคล้ายๆกับ Twitter เลยนะคะ ถ้าใครเคยเล่นมาค่ะ โดยในวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกนะคะทางวิธีสมัครนะคะ วิธีการลงโพสต์นะคะ แล้วก็เฮ้ยฟีเจอร์ต่างๆนะคะในแอปเนี่ยเขามีอะไรบ้างค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามารู้จักกับแอปพลิเคชันใหม่ตัวนี้กันได้เลยค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าในวันนี้นะคะใครอยากไปเล่นตัวแอปพลิเคชันนี้แล้วนะคะพลอยมีการทิ้งลิงก์นะคะไว้ที่ตัว description นะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ไปสมัครตามพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ไปดูวิธีกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนก็อันดับแรกนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้า App Store นะคะ Play Store หรือว่าใครจะไปที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้เนอะแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัว Threads มานะคะทุกคนพอเราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปที่แอปพลิเคชันได้เลยนะคะพอกดเข้ามาแล้วค่ะทุกคนหน้าหลักของเขานะคะ ก็จะเป็นหน้านี้เลยเนาะโดยหน้านี้นะคะเป็นการให้เรานะคะสมัครสมาชิกกับตัว Threads ค่ะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องมีนะคะนั่นก็คือเราจะต้องมี IG นั่นเองค่ะเพื่อนๆเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ หน้าในการสมัครเนี่ยเขาเนี่ยจะให้เราลิงก์กับ IG โดยตรงนั่นเองค่ะทุกคนก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจำเป็นจะต้องมีบัญชี IG ก่อนนะคะเราถึงจะสามารถเล่นตัว Threads ตัวนี้ได้เนาะก็ให้เรานะคะกดเข้าสู่ระบบนะคะด้วย IG ของเราไปเลยสำหรับใครที่มี IG อยู่แล้วนะคะ ก็เนี่ยเพื่อนๆก็กดเข้าสู่ระบบไปได้เลยนะคะ มันก็จะเอาไป sync กับ IG นะคะที่เรามีการเข้าระบบไว้นั่นเองค่ะทุกคนอ่ะอันดับแรกนะคะเขาก็จะมีให้ตั้งโปรไฟล์อะไรก่อนนะคะ ชื่อคำอธิบายตัวเองแล้วก็ลิงก์นะคะเพื่อนๆนะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวตั้งค่าที่หลังนะคะ ทุกคนกดข้ามไปก่อนก็ได้เนาะแล้วก็อันนี้นะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยตั้งค่ะทุกคนว่าตัวความเป็นส่วนตัวเนี่ยเราอยากใช้เป็นโปรไฟล์สาธารณะ หรือว่าโปรไฟล์ส่วนตัวนะคะ เหมือนกับพวกใน IG เลย ถ้าเป็นส่วนตัวก็คือคนภายนอกอาจจะไม่เห็นนะคะ จะเห็นแค่เฉพาะคนที่ติดตามเรานะ แต่ว่าอันนี้นะคะพอจะตั้งเป็นแบบโปรไฟล์สาธารณะนะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนจะบอกเลยว่าตัวเพื่อนนะคะ ก็จะเชื่อมโยงกับตัว IG ด้วยเช่นเดียวกันเนาะเวลาเข้าไปแล้วถ้าเรามีเพื่อนใน IG นะคะ มันก็จะ sync เพื่อนเนี่ยมาให้เลยนะคะ พวก follower อะไรต่างๆ ที่เราเคยมีเขาก็จะตามเรามาด้วย ถ้าเขาเล่นตัว Threads เหมือนกันนั่นเองนะคะทุกคนนะพอถึงหน้านี้นะคะกดถัดไปเหมือนกันนะคะ ทุกคนนะแล้วก็กดคำว่าเริ่มใช้งานได้เลยค่ะทุกคน พอเรากดเข้าตัว Threads มาแล้วนะคะ บอกเลยว่าเปิดใช้งานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็สมัครง่ายมากๆ เพียงแค่มี IG อยู่แล้วเท่านั้นเองนะคะทุกคนสำหรับใครที่ไม่มี IG ก็ให้ไปเปิด IG กันก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมาเปิดตัว Threads ตัวนี้นะคะ ซึ่งหน้าโปรไฟล์นะคะ ทุกคนก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนที่เรามีใน IG ก็จะถูก sync นะคะ เข้ามาในนี้แล้วเช่นเดียวกันนะอ่ะทีนี้ค่ะทุกคนหน้าโปรไฟล์เราก็เป็นแบบนี้เนาะเราสามารถกดตั้งค่าได้ค่ะทุกคนเริ่มดูการตั้งค่าในตัวหน้าโปรไฟล์กันก่อนละกันนะคะ ทุกคนนะ เราสามารถกดคำว่าแก้ไขโปรไฟล์ได้เลยค่ะเพื่อนๆอันนี้เราก็อาจจะเพิ่มคำอธิบายตัวเองไปก็ได้นะคะ อย่างเช่นสวัสดีทุกคนอะไรอย่างนี้นะคะพอกดเสร็จเนี่ยมันก็จะไปขึ้นคำอธิบายตัวเองและแล้วเรานะคะก็สามารถกดเสร็จสิ้นได้เลยแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะทุกคนเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะว่าสวัสดีแบบนี้เนาะสำหรับใครนะคะที่อยากตั้งรูปโปรไฟล์นะคะ ทุกคนก็เนี่ยกดบวกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกจากคลังได้ค่ะแล้วเรานะคะ ก็กดรูปตัวเองมาตั้งแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะใส่เป็นรูปวิวอะไรก็ได้เลยแล้วแต่ขยายแบบนี้เนาะให้เต็มนะคะ แล้วก็กดคำว่าเลือกทุกคนอันนี้นะคะ มันก็จะเป็นการตั้งรูปโปรไฟล์ แล้วก็พวกข้อความอะไรในโปรไฟล์ของเราเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าเสร็จได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวพลอยจะพาไปเล่นเครื่องมือค่ะ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ เวลาที่เรามีการเล่นกับเพื่อนนะคะ ทุกคน ทุกคนดูแถบด้านล่างนะคะ มันจะมีรูปตัวบ้านนี่นะคะ รูปบ้านแบบนี้นะคะ ทุกคนมันจะมาเข้าหน้าหลักค่ะเพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ ว่าลักษณะการเล่นเนี่ยมันจะแอบคล้ายๆทวิตเตอร์นิดนึงนะคะเพื่อนๆเนี่ยเราก็สามารถนะคะดูได้นะก็จะมีทั้งพวกแบบรูปภาพนะคะ เพื่อนๆนะหรือบางคนนะคะเขาก็จะลงไว้เป็นพวกข้อความอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเลื่อนดูได้เลยค่ะเพื่อนๆทีนี้นะคะเรามาลองสังเกตกันดีกว่าค่ะทุกคนพอจะใช้เป็นตัวนี้เนาะอย่างตัวนี้นะคะเพื่อนๆนะมันก็จะมีแถบนะคะ ด้านล่างเนาะอันนี้ไว้กดหัวใจค่ะเพื่อนๆส่วนอันต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกแบบเราสามารถพิมพ์ข้อความส่งไปได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็กดพิมพ์แล้วก็ส่งไปก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นลูกศรค่ะทุกคนลักษณะตัวนี้จะเป็นตัวการ repost ค่ะเพื่อนๆสมมติว่าเราอยากจะ repost ตัวนี้ไปไว้ที่หน้าโปรไฟล์เราอะไรเงี้ยเราก็สามารถ repost ได้นะคะเราอาจจะ repost แบบนี้นะคะ มันก็จะไปเชื่อมที่หน้าโปรไฟล์เราและ หรือว่าใครจะกด re แล้วก็อ้างอิงนะคะเราก็อ้างอิงก็ได้นะคะแล้วก็พิมพ์พวกแชร์ข้อความนะคะแล้วอาจจะพิมพ์ข้อความแล้วก็กดแชร์แบบเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทุกคนนะแล้วก็ตัวต่อไปค่ะทุกคนก็คือจะเป็นลักษณะของตัวแชร์และอันนี้ก็เพื่อนๆก็น่าจะคุ้นเคยนะคะ ก็คือแชร์ไปเพิ่มลง story ของเราก็ได้นะคะ หรือว่าจะคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปส่งในแพลตฟอร์มต่างๆ อะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งการเล่นหรือว่าเครื่องมือต่างๆของเขาเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆเองก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะทีนี้นะคะเดี๋ยวพลอยลองไปโพสต์กันบ้างดีกว่าค่ะทุกคนเป็นโพสต์จากตัวเองเลยนะคะเดี๋ยวพลอยจะลองโพสต์ดูนะครับทุกคนนะอันที่เรา repost มาเมื่อกี้มันก็จะมาอยู่ในหน้าโปรไฟล์ของเราแล้วแบบนี้เนาะทีนี้นะคะเดี๋ยวพลอยลองกดโพสต์ให้ดูกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคนถ้าเราต้องการกดโพสต์นะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยกดบวกตรงกลางได้เลยพอเราบวกตรงกลางนะคะ ทุกคนเขาก็จะให้เราเนี่ยเริ่มพิมพ์ข้อความนะคะ อันนี้เราก็อาจจะพิมพ์เป็นคำคมหรือว่าพิมพ์อะไรที่เราอยากจะบอกวันนี้ก็ได้นะคะ อย่างพลอยอาจจะบอกว่าสวัสดีทุกคน แบบนี้นะคะ ใครจะโพสต์เป็นข้อความไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็กดโพสต์ไปได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยจะลองเพิ่มรูปภาพให้ดูด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อนๆจะเห็นเป็นเหมือนตัวคลิปหนีบกระดาษนะคะ ทุกคนนะเราก็กดเข้าไปได้เลยนะคะ เขาก็จะให้อนุญาตเข้าถึงรูปภาพแบบนี้เนาะอันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยจะเลือกรูปตัวเองลงแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเพิ่มเนี่ยเพื่อนๆคะรูปเนี่ยก็จะเข้ามาแล้วนะคะ ที่สำคัญเนี่ยในแอปเนี่ยไม่ได้ลงได้แค่รูปภาพนะคะทุกคนใครมีวิดีโอเนี่ยก็สามารถกดลงวิดีโอได้เหมือนกันนะคะ วิธีการลงก็เหมือนวิธีการลงรูปภาพเลย แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเลือกเป็นวิดีโอแทนเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวัสดีทุกคนมาเริ่มกันเลยนะคะ แล้วก็พลอยก็จะกดโพสต์ไปเลยค่ะเพื่อนๆ พอเรากดโพสต์แล้วนะคะ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาดาวน์โหลดให้เรียบร้อยเนาะเท่านี้นะคะ ทุกคนพลอยเนี่ยก็จะได้ลงโพสต์ไปแล้วค่ะ เป็นสวัสดีทุกคนมาเริ่มกันเลย แล้วก็เป็นรูปพลอยเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆที่เล่น Threads เหมือนกันเนี่ยก็จะเห็นแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยก็จะเชื่อมโยงการติดตามกันไปแล้วนะคะ เวลาพลอยลงอะไรเพื่อนของพลอยก็จะเห็นด้วยแบบนี้นะคะ ทุกคนหรือว่าเราจะไปกดติดตามเพื่อนๆเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวเอง เพื่อนๆก็ไปกด search ชื่อแล้วก็กดติดตามได้เลยนะครับทุกคนอ่ะวิธีการเล่น Threads นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ที่สำคัญนะคะ วันนี้เนี่ยก็บอกทางวิธีสมัครนะคะ ฟีเจอร์ต่างๆเอาไว้แล้วนะใครอยากไปเล่นก็รีบไปเล่นกันเลยนะคะ เป็นแอปใหม่ที่กำลังมาแรงมากๆจากตัว Facebook นั่นเองค่ะทุกคนอ่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกันไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะ กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย